จ้ำม่ำเกินปุยมุ้ยสำหรับ น้องอบเชย ลูกสาวคนเก่งของคุณพ่อ โย่งอาร์มแชร์ หรือ โย่งอนุสรณ์กับคุณแม่ ก้อยวลัยลักษณ์ ที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารัก และพูดเก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ เพราะล่าสุด คุณพ่อโย่งได้โพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกสาวผ่านทางอินสตาแกรม พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมื่อมีคนชมว่าคุณสวยแต่คุณอยากให้เครดิตคุณแม่ค่ะ โดยในคลิปคุณพ่อโยงได้พูดคุยกับน้องอบเชยว่า พ่อโยง ถ้ามีคนถามอบเชยว่าทำไมอบเชยสวยจังคะ อบเชยต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ น้องอบเชย ขอบคุณค่ะ พ่อโย่ง และบอกว่าได้แม่มาค่ะ น้องอบเชย ได้แม่มาค่ะ พ่อโย่ง ถ้ามีคนบอกว่าทำไมอบเชยน่ารักจังคะอบเชยต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ น้องอบเชย ขอบคุณค่ะ พ่อโย่ง แล้วก็บอกว่าได้พ่อมาค่ะ น้องอบเชย ได้พ่อมาค่ะ ซึ่งหลังจากแฟนๆได้เห็นคลิปดังกล่าวก็ต่างเข้าคอมเมนต์ชมความน่ารัก น้องอบเชย อย่างมากมาย อาทิ น่ารักกกกอได้พ่อสวยได้แม่คุยเก่งแล้วอบเชย จังหวะ comedy มากๆเลย หนูอบเชยมีเสน่ห์มากๆเลย ข้าอยากนัดไปเล่นกันจัง น่ารักกกกอ ช่างเจ้ยเจ้าเจรจาจริงๆหนูอบเชยและอื่นๆ จ้ำม่ำเกินปุยมุ้ยสำหรับ น้องอบเชยลูกสาวคนเก่งของคุณพ่อ โย่งอาร์มแชร์ หรือ โย่งอนุสรณ์กับคุณแม่ ก้อยวลัยลักษณ์ ที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารัก และพูดเก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ เพราะล่าสุด คุณพ่อโย่ง ได้โพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกสาวผ่านทางอินสตาแกรม พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมื่อมีคนชมว่าคุณสวยแต่คุณอยากให้เครดิตคุณแม่ค่ะ โดยในคลิปคุณพ่อโยงได้พูดคุยกับน้องอบเชยว่า พ่อโย่ง ถ้ามีคนถามอบเชยว่าทำไมอบเชยสวยจังคะ อบเชยต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ น้องอบเชย ขอบคุณค่ะ พ่อโย่ง และบอกว่าได้แม่มาค่ะ น้องอบเชย ได้แม่มาค่ะ พ่อโย่ง ถ้ามีคนบอกว่าทำไมอบเชยน่ารักจังคะอบเชยต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ น้องอบเชย ขอบคุณค่ะ พ่อโย่ง แล้วก็บอกว่าได้พ่อมาค่ะ น้องอบเชย ได้พ่อมาค่ะ ซึ่งหลังจากแฟนๆได้เห็นคลิปดังกล่าวก็ต่างเข้าคอมเมนต์ชมความน่ารัก น้องอบเชย อย่างมากมาย อาทิ น่ารักกกกอได้พ่อสวยได้แม่คุยเก่งแล้วอบเชย จังหวะ comedy มากๆเลย หนูอบเชยมีเสน่ห์มากๆเลย ข้าอยากนัดไปเล่นกันจัง น่ารักกกกอ ช่างเจ้ยเจ้าเจรจาจริงๆหนูอบเชยและอื่นๆ